สวัสดีตอนเย็นค่ะ ตอนนี้นิชาสตอรี่อยู่ที่หาดเตยงามอีกแล้วค่ะ จะมา พามาชมบรรยากาศทะเลยามเย็นกันสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็มาเจอเรือจอดอยู่นะคะโอ้นี่น้ำลงค่ะเพื่อนๆดูสิคะ น้ำลงไป นู่นค่ะ แนวหาดทรายลงไปลึกเลยนะคะ น้ำลงนะคะ เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกแล้วนะคะ ดูสิสวยมากๆเลย อีกสักอ่าอีกสักครึ่งชั่วโมงพระอาทิตย์ก็จะตกนะคะ อันนี้มาเดินเล่นก่อนเนาะ เราจะเดินเล่นอยู่แถวๆนี้นะคะ เดี๋ยวเดินไปดูตรงนู้นนะคะ มันจะมีโขดหินสวยๆเหมาะสำหรับ การลงไปถ่ายรูปมากเลยนะคะ เดินเล่นชิลๆนะคะ ตอนนี้เย็นแล้วมีคนมาวิ่งออกกำลังกายเยอะเลยค่ะ ตามถนนมีคนมาวิ่งออกกำลังกายนะคะ นี่ค่ะฝั่งตรงข้ามจะเป็นภูเขานะคะเพื่อนๆ เป็นภูเขา ภูเขาและทะเลค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นอาคารเมื่อก่อน เคยเป็นสโมสรเป็นร้านอาหาร แต่ตอนนี้น่าจะไม่ได้เปิดแล้วนะคะ ดูจากสภาพแล้วน่า จะไม่ได้เปิดแล้วนะคะ ชมวิวเดี๋ยวจะพาไปดูตรงตรงนี้จะมี ก้อนหินสวยๆเหมาะสำหรับลงไปนั่งถ่ายรูปถ่ายภาพนิ่งสวยๆนะคะ ต้นโพริมทะเล เคยเห็นต้นโพว่าเขาจะมีแบบแบบนี้ด้วยนะคะเนี่ยเคยเห็น แปลกดีเหมือนกันนะคะเนี่ย มีแมงอะไรบางอย่างเกาะอยู่ด้วยนะคะเพื่อนๆสีแดงๆ เคยเห็นนะคะว่ามี แบบนี้ด้วยนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆก้อนหินที่เราจะมานั่งเซลฟี่ถ่ายรูปดูน้ำลงสิคะเพื่อนๆปกติน้ำจะขึ้นมาถึงโขดหินตรงนี้เลยนะคะ น้ำลงไปเยอะเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ มาชมบรรยากาศนะคะไม่อยากเดินลงไปเลยนะคะเพราะว่าไม่ได้เอารองเท้ามาเปลี่ยนเลยค่ะ มาชมบรรยากาศ ไกลๆเลยนะคะเนี่ยคนก็มานั่งเล่นบางคนก็เดินลงไปเล่นที่หาดทรายตรงนู้นนะคะเพื่อนๆเนาะ พาชมบรรยากาศนะคะ ดูแสงพระอาทิตย์ยามเย็นที่คะสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นิชาขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ